ถ้าเราต้องไปจับใบดำใบแดง โอกาสที่จะได้เป็นทหารมีกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพี่คำนวณให้ เรามามองทุกอย่างให้เป็น Math กัน เริ่มต้นจาก หนึ่ง เราต้องรู้ก่อนว่าในหน่วยของเรามียอดความต้องการทหารทั้งหมดกี่คน พี่สมมติสัก ห้าสิบ คนก็แล้วกันนะครับ และ สอง เราต้องรู้ว่าในหน่วยของเราเนี่ยมียอดคนคัดทั้งหมดกี่คน พี่สมมติตัวเลขสัก สองร้อย คนก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีบางคนที่สมัครใจเป็นทหารอยู่แล้วนะครับ พี่สมมติตัวเลขสัก ยี่สิบ คนก็แล้วกันนะครับ แสดงว่ายอดความต้องการทหารก็จะขาดอีก สามสิบ คน ยอดคนคัดก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เรามาดูโถใบดำใบแดงเรากันนะครับ ในโถใบนี้ก็จะประกอบด้วยใบแดงก็คือยอดที่ต้องการที่ยังขาดอยู่ สามสิบ ใบ และใบดำก็คือที่เหลืออยู่อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ โอกาสที่จะได้ใบแดงก็คือ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัดแล้วก็จะเหลือ หนึ่ง ส่วนหก เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง น้องๆรู้ไหมว่าถ้าเราจับเป็นคนแรก จับคนกลาง หรือจับเป็นคนท้ายๆเนี่ยโอกาสที่จะได้ใบแดงเนี่ยมีค่าเท่ากันไหม น้องๆพิมพ์คำตอบไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะมาเฉลยคำถามนี้ให้ครับ ถ้าน้องชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กด follow ไว้เลย